สวัสดีครับ ผมไอซ์จาก YouTube KamonWay นะครับ เราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูที่เก็บเลเวลนะครับ ช่วงเลเวล 35 ถึง 45 นะครับผม ก็ ที่จริงแล้วเก็บยาวยัน 50 ก็ได้นะครับผม ก็มันคือหมู่บ้านออคนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราพาไปกันนะครับ มันมีวิธี 2 อย่างก็คือเดินไปกับวาร์ปไปนะครับ ผมขอใช้วาร์ปแล้วกันนะครับขี้เกียจเดินมันเดินไกลพอสมควรเลย นี่ครับก็มาที่พอนเตล่านะครับ แล้วก็เลือก teleport นะครับ save ไว้ก่อนกันตายนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาหน่อยนะครับ เรียกว่า Orc Dungeon นะครับ แล้วเราก็วาร์ปไปเลย แล้วนะฮะ นี่ อันนี้คือมันมาส่งที่หน้า Orc Dungeon นะครับ เข้าไปในนี้จะเป็น Orc Dungeon นะ ตรงนี้มีคาฟ้าด้วยแต่ save ไม่ได้นะครับ เก็บของได้อย่างเดียว นี่ช่วงเลเวลก็คงเนี่ยครับ45 เอ้ย 35 นะครับ ถึง 45 55 ก็ได้หมดนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะอยู่นานแค่ไหนนะครับ นี่แบบนี้เราก็จะมาตีอยู่2หลักๆ คือ 2 ตัวครับ ก็คือ Orc Lady ครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ ออคผู้หญิงถือขวานถืออีโต้เนี่ย แล้วก็ Orc Warrior นะครับ ไหนว่า โอ้นี่คนมานั่งดูดกันเต็มเลยครับ นี่มันน่าจะหักไม่ผีใส่ซะเหลือเกิน นี่ครับ นี่อันนี้ Orc Warrior นะครับผม ถ้าใครมา 35 ก็สู้ Orc Warrior ไปก่อนนะครับ ยังสู้ Orc Lady ไม่ไหวนะครับ สักช่วงเลเวล 40 กว่าเนี่ยค่อยสู้ Orc Lady นะครับ เพราะ Orc Lady มันจะโหดกว่านะครับผม แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง Orc Baby นะ Orc Baby เนี่ย นานๆจะเจอทีนะครับผม ก็ drop ของดีเหมือนกัน เจโรปี้อันใหญ่ นี่ครับ คือ ออคเนี่ยมันเป็นธาตุดินทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง Orc Warrior Orc Lady อะไรพวกนี้ ถ้าเรามีอาวุธธาตุไฟหรือลูกธนูไฟก็เอามาได้นะครับ Fire Bolt ก็ใช้ได้นะฮะ ก็ถ้าเป็น mage ก็ใช้ Fire Bolt ไปครับ ถ้าเป็น archer ก็ใช้ลูกธนูไฟไปนะครับ map มันก็จะเดินวนได้ทั้งหมดนะฮะ ก็เดินมีซอกกลางน้ำนี่ให้เดินเล่นด้วยนะฮะ นี่ครับ นี่ก็จะเห็นบรรยากาศว่าคนเยอะใช้ได้เหมือนกันนะฮะ แต่ก็เป็นที่เก็บเลเวลที่ค่อนข้างจะดีนะครับผม เพราะ ไอตัว Orc Lady เนี่ยก็ drop ขยะค่อนข้างมีราคานะครับ ราคาละ200 กว่าๆถ้า OC ก็300 กว่านะครับ ก็ถือว่า คุ้มค่า rate เหมือนกันนะ ถ้ามาที่นี่ นี่ครับ แต่ไม่ดีตรงคนเยอะนั่นแหละฮะ นี่ครับขยะครับ นี่ เดี๋ยว ทำไมไม่มีใครมาช่วย อันนี้เราก็ต้องสู้กันเองครับ โอ้ย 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 ใจเย็นๆมีโยโย่มาคอยเก็บของแล้วด้วยนะครับ แล้วคนก็จะมาตีโยโย่ของเรานะฮะ แล้วก็ตีโยโย่ซะหน่อยนะครับ นี่ครับ ถ้าเลือกแบบมุมดีๆเนี่ย มันจะมีออกเกิดมาหาเราเรื่อยๆนะครับ บางทีไม่ต้องเดินก็ได้นะครับผม นี่ถ้าแบบเลือกมุมแอบๆคนหน่อยนะครับ เวลาออกเกิดออกก็จะเดิน auto เข้ามาเองครับ ทุกตัวเป็น auto attack หมดนะครับ ถ้าเอา mage มาก็ระวังตัวด้วยนะฮะ เกิดข้างหลังนี้ก็ซวยเอานะฮะ นี่ครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ แบบนี้ก็วาร์ปมาจากพอนเตล่าเลยนะฮะ ราคา 5,100 นะครับ ถ้ามีใบวาร์ปฟรีก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเดินมานี่ไกลมากนะครับ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะ 5-6 map เนี่ยแหละ แต่ผมลืมทางเดินไปแล้วล่ะ นี่ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมกด Subscribe YouTube KamonWay ด้วยนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้ขึ้นในฟีดของ YouTube นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ